ทั้งไม่ยึดน่ะ
Attach or not attach, that is you releasing both attaching and not attaching.
แล้วมันจะไม่ยึดของจริง
And that is the true non-attachment.
ทุกกรณีกรรมทุกประเภทกรรมนะในโลกธาตุสังสารวัฏที่เราเกี่ยวข้องกันด้วยกรรมทั้งหมดทั้งสิ้น โดยกายกรรมโดยวจีกรรมโดยมโนกรรมนะจะดีไม่ดีก็ตามทีมก็กรรมทั้งนั้นแหละลูก สิ่งที่มันไม่ได้คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลน่ะที่พากันก่อเกิดกรรมมาสร้างกรรมมา ผูกมัดกันด้วยกลไกแห่งกรรมนะทุกอย่างลูกอโหสิ อโหสิ อโหสิ นั่นแหละสิ่งที่ต้องอโหสิละ มันไม่คลายช่วยกันหลุดช่วยกันแต่มันเอากรรมไปผูกมัดกันน่ะ นั่นแหละสิ่งที่ต้องอโหสิละ มันเป็นการเผยแพร่กรรมต่อกันและกัน ถึงได้เดือดร้อนถึงได้เดือดร้อนนั่นแหละสิ่งที่ต้องอโหสิ ถ้าสิ่งนี้ไม่สำนึกก็ เรียกว่าอย่างหนาแล้วไง ยังไม่รู้เลยว่าจะอโหสิกันด้วยเรื่องอะไรนี่มันอย่างหนาที่สุดแล้ว กับกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็คือกรรมทั้งหมด สิ่งที่มันกรรมซ้อนกรรมเข้าไปมันไม่คลายช่วยหลุดช่วยกันอย่างเงี้ยเรียกว่ามัน มันเป็นสิ่งที่ต้องอโหสิเลย มันเหมือนกับไปซ้ำเติมกันน่ะ กรรมซ้ำเติมกรรมกรรมซ้อนกรรมกันทำให้มันทุกข์ไปข้างหน้าเรื่อย นั่นแหละสิ่งที่ต้องอโหสิ จะกรรมดีกรรมไม่ดีก็หลอกทั้งนั้นไง เออมันเป็นสิ่งวนเวียนทั้งนั้นทั้งกรรมดีกรรมไม่ดีก็เป็นภพเป็นชาติทั้งนั้น กรรมดีกรรมไม่ดีก็สังสารวัฏทั้งนั้นบุญบาปก็สังสารวัฏทั้งนั้น ไม่ใช่บุญแล้วดีแล้วโอเคบุญก็ยังวนเวียนอยู่เลยบาปก็วนเวียนบุญก็วนเวียนมันกรรมทั้งนั้นนี่แหละสิ่งที่ต้องอโหสิ ถ้ามันไม่คลายช่วยกันหลุดช่วยกันจบช่วยกัน นี่แหละสิ่งที่ต้องอโหสิแหละก็เพราะว่ามันซ้ำเติมกันนี่แหละ ซ้ำเติมการวนเวียนซึ่งกันและกันมันไม่คลายช่วยกันหลุดช่วยกันนั่นแหละสิ่งที่ต้องอโหสิ ถ้าไม่สำนึกสิ่งนี้ พูดง่ายๆคือ ไม่รู้จะหนายังไงแล้ว
已经
คำว่าหนาคือมันหนักหนา สาหัสสากัน
各种各样的业
ไปด้วยกรรมด้วยวิบากมันก็หนักหนาสาหัสสากันคำว่าหนาเนี่ย
Toward one another instead of helping
ดังนั้น
to release.
ทุกขณะว่าให้เป็นการคลายช่วยหลุดช่วยกัน
Bad shape if you don't realize that. So every single time, every
อย่าเอากรรมเข้าไปผูกมัดกันอย่าเอากรรมเข้าไปซ้ำเติมกันอย่างนั้นอย่างนี้
let it be to release and liberate.
ดีก็ชั่วคราวไม่ดีมันก็ชั่วคราว
Don't create any more karma toward
แต่ถ้าไปยึดแล้วทั้งดีทั้งไม่ดีมันจะกลายเป็นชั่วช้าไม่ใช่ชั่วคราว
either good
ชั่วช้าคำว่าช้าเนี่ยคือมันจะช้าไง
It will slow
มันจะตรัสรู้ช้ามากคำว่าช้านี้ ชั่วคำว่าชั่วนี้คือมันชั่วกันชั่วกลับมันช้าชั่วกันชั่วกลับ มันตรัสรู้ตามลำบากมากเลย ชั่วกันชั่วกลับ
If we delay
ชั่วสรุปแล้วก็ชั่วช้า
if you still creating karma toward one another instead of release and liberate for one another.
ดังนั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่กันดีๆมันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยกันเรื่อยๆทุก
It isn't anything
ขณะจิตทุกอารมณ์กรรมทุกมโนกรรมทุกวจีกรรมทุกกายกรรม
That is to dissolve all kinds of
มันไปส่งเสริมอะไรไม่ได้ลูกมันไปส่งเสริมก็มันก็ไปกรรมซ้อนกรรมทันทีตอกย้ำกรรมให้มันวนเวียนมากขึ้นทันที
release and
มันจะหนักหนาสาหัสสากันไปเรื่อย
at the same
จบไม่เป็นสักที
If you don't what is forgiveness, you won't know how to end.
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ดีๆไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ดีๆมันจะนอกเหนือ คำว่าดีไม่ดีไปเองมันจะนอกเหนือทั้งดีไม่ดีไปเอง
Goodness and badness.
มันจะไม่ยึดทั้งดีทั้งไม่ดีไปเอง
It won't be about attachment
ไม่ใช่ไม่ยึดเนี่ยคือแค่คำพูดหรือปากบอกว่าไม่ยึดนะ เมื่อกี้ก็บอกแล้วไงอย่าเอาไม่ยึดมาหลงไม่ยึด อย่าเอายึดมาหลงยึดอย่าเอาไม่ยึดมาหลงไม่ยึดสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดนั่นแหละไม่ยึดของจริง
Let it be true non-attachment.
ที่เอาไม่ยึดมาไม่ยึดนี่มันเป็นทิฏฐิอุปโลกนะลูก
Recall, it isn't about
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดนั่นแหละคือไม่ยึดของจริง
It isn't about
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในยึดในไม่ยึดนั่นแหละเรียกว่าไม่ยึดของจริง
It isn't anything
แต่ถ้าเอาไม่ยึดมาไม่ยึดนั่นแหละมันยังเป็นของหลอกอยู่ว่าทิฏฐิมันหลอก
But if you still not attached and then fixate on not attaching,
นิพพานเนี่ยมันไม่มีทั้งยึดไม่ยึดไง
non-attachment.
有抓住与不抓住。
With Nibbana,
แต่นั้นถ้ามาหลงอยู่แค่ยึดไม่ยึดนี่ก็ต้องล้างทิ้งไงล้างทิ้งทั้งยึดทั้งไม่ยึดเนี่ย
所以总是迷在这里抓住与不抓住的话，那
everything about attaching or not
มันเป็นทิฏฐิทำไมต้องล้างทิ้งมันเป็นทิฏฐิไง
就是必须要把那习气丢掉，
So if you still doing attachment,
把 那 些见解习气丢掉。
ยังเป็นความเห็นเป็นความหมายอยู่
那还是在抓住与不 抓
ยึดไม่ยึดยึดไม่ยึด
this, this
住，还是在这见解上，
ก็ต้องล้างทิ้งอ่ะเพราะนิพพานเนี่ยไม่มีทั้งยึดไม่ยึด
还是见解，因为涅槃没有抓住与不抓住，
ถ้าอยู่แค่ยึดไม่ยึดเนี่ยนิพพานไม่เป็นเลยนิพพานไม่ได้ทันที
如果只是在抓住与不抓住的话，那 总是无法涅槃。
Through attaching or not attaching.
อยู่แค่ตัวกำหนดอยู่แค่ตัวปัญญากำหนดทิฏฐิกำหนด
总是在设置，只是在自己 的那些信 号
That is through you in your intent, your intent on the wisdom, the intelligence,
的设置里边。
ไปอยู่ไปอยู่แค่ไม่ไม่ไม่มันก็
idea,
只是在不与不不，
นิพพานไม่ได้อะ
If you
那自然也 无 法
มันยังเป็น
fixate on mind
涅槃，
ทิฏฐิกำหนดอยู่
还是在见解
you won't reach Nirvana
设置中。
because you still
นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
the idea
所以关于
สิ่งที่มันไม่ใช่อะไรในเกี่ยวไม่เกี่ยว
不与不不，不是什么在里 边
It isn't
อย่างเนี้ยมัน
有 关于与不
anything in mind or not
จะคลายช่วยหลุด
关于，
mind.
ช่วยกัน
这样子
It is
เรื่อยๆทุกอารมณ์กรรม
能够从这般的 交 换解脱。
relating or not relating. Go on in this way, and you can help release all
อย่าเอาไม่มาไม่นะ
不要拿
ไม่งั้นมึงจะกลายเป็นดอบ
Mind and
拿
ทันที
fixate on mind.
不来不不，
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่อย่าเอาไม่มาหลงไม่
Just related
就 是不要
to either
อย่าเอาไม่ไม่มาหลงไม่ไม่
拿 不迷在那些
Don't mind and fixate on mind.
不，不 要拿不不来迷在一些不不。
You are deluded. And don't not mind and fixate on not mind. You are deluded as well.
นั่นแหละถ้าไม่ก็ไม่ใช่อะไรในไม่ไม่ไม่ไปเลยลูก
那如果不不如果 不的话，
If you are mind,
อย่าเอาไม่มาหลงไม่
就是什么都没有，
it isn't anything in mind or not mind, don't
不与 不不，一 见不见，迷在里边，
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นนิ่งเป็นดับเป็นดอบแบบจุกอก
要不然会变成静静，
If you
จุ
然
stuck with
กอก
后 卡在里边，
mind, that is not
แน่นคอหอยจุก
extinction.
这样子的话就头脑，
คอหอย จุกอกแน่นอก
然后都是变得很压抑。
And you feel suffocated, agitated. If you
มันโพล่งทิ้งโพล่งคลายทิ้งคลาย
空丢空，
fixate on mind, have to be open,
开丢开，消 散丢消散。
release, let go of the release.
ไม่เอาก็ทิ้งตัวไม่เอาเองนั่นแหละไม่ก็ทิ้งไม่เอง
不要的话就不要丢 掉不 要的感觉，不丢掉不的感觉。
Let go of not grasping. Mind, let go of mind.
ไปแล้วลูก รับอาหารกัน เคลื่อนไหวโปรดดีๆนะอย่าไปนั่งแช่นอนแช่ยืนแช่เดินแช่อะไรกันเคลื่อนไหวโปรดดีๆลูก
是的。
เอ็กมานี่หน่อยเอ็ก
莲花一样的开丢开，一定不要在里边，不要沉浸在里边，
อย่าซึมนะ ปุยเย่าเฉินจิ้นนะ นะ ผู้ เรื่อยๆเออ
不断的打开，
ไปแบบไม่อะไรกับอะไรอย่างเงี้ย
打开的那种
ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่ไปด้วยกัน
不什么和什么，无关于不与不不，好好的，
ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันนี่ให้มันคลายทิ้งคลายเหมือนก็ดอกไม้มันบานทิ้งบานบานทิ้งบาน
无关于抓住与不抓住，这样子的话消散丢消散，就像那个莲花一样的开丢开，开丢开，
มันจึงจะบานหลุดบานพ้นไป
这样子的话开的解脱。
อย่าไปแช่สมาธิแช่ตัวรู้แช่ตัวเห็นนิ่งอยู่อย่าไปแช่
一定不要沉浸在自己的思境以及那些场景之中，那样的话没有解脱，只是在那个境里边，
มันไม่หลุดมันนิ่งอยู่อะมัน มัน drop อยู่ แล้วมันตันอยู่มันคาอยู่
就是那个卡在那个境里边，还在堵在里边，一定要开丢开，
มันต้องคลายทิ้งคลายอ่ะ ก็เหมือนกับดอกบัวเนี่ยบานมันบานทิ้งบานไงมันไม่บานแช่บาน
就像那个荷花一样的，都每朵莲花都是开丢开，没有开，
มันไม่ได้บานทรงบานจริง
只走在那个开里边，没有真实的，就像那个花骨朵一样的，只手在那里，所有的花都是开丢开，
นะ อ่ามันบานทิ้งบานอ่ะมันจึงเป็นหมากเป็นผลขึ้นมาไง มันจึงจะได้กินหมากได้กินผล
这样子的话才会有那个果，开打开的话才有
อืมอันนี้ก็เหมือนกัน
莲藕莲果出来。
อย่าไปแช่นิ่งอย่าไปแช่เฉยถ้าไปแช่นิ่งแช่เฉยเนี่ย
所以一定的不要那个在那个定境中，
มันยังเลยมันยังยังติดอยู่ยังยึดอยู่เลย
那还有抓持有依止，还用不成。
ใช้ไม่ได้ สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไหม้ไม่ไหม้ไปด้วยกันสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึดไปด้วยกันน่ะมันจะได้คลายทิ้งทั้งยึดไม่ยึด
一定要无关于不与不不，无关于那个抓与不抓，
เออสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับหลงไม่หลงไปด้วยกัน
与那些无关于迷雾与不迷雾同。